ร้อยเรื่องไทยแลนด์ แม่น้ำบางปะกงถูกเรียกขานว่าเป็นสายน้ำแห่งมังกร ซึ่งว่ากันว่าน่าจะมาจากลักษณะของลำน้ำที่คดเคี้ยวไปมาดุจพญามังกรเลื้อยผ่านเมือง ประกอบกับในสมัยรัชกาลที่ ห้า ได้มีพระอาจารย์วางตำแหน่งฮวงจุ้ยไว้ โดยกำหนดให้ตำแหน่งหัวมังกรอยู่ที่วัดเล่งเน่ยยี่กรุงเทพมหานคร ท้องมังกรอยู่ที่วัดเล่งฮกยี่จังหวัดฉะเชิงเทราและหางมังกรอยู่ที่วัดเล่งหัวยี่จังหวัดจันทบุรี นอกจากนี้ชาวจีนที่จังหวัดฉะเชิงเทรายังถือกันว่าในแม่น้ำบางปะกงมีมังกรตัวเล็กพาดซ้อนอยู่ โดยตำแหน่งหัวมังกรอยู่ที่วัดโสธร ท้องมังกรอยู่ที่วัดเล่งฮกยี่ตามเดิม ส่วนหางมังกรอยู่ที่บริเวณวัดโพบางคล้า ซึ่งเป็นตำแหน่งที่พระเจ้าตากสินรบชนะพม่าที่มาซุ่มโจมตี และนี่คือร้อยเรื่องไทยแลนด์